ตำบลนาทอน ตั้งอยู่ทิศเหนือของจังหวัดสตูล โดยอยู่ในเขตอำเภอทุ่งหว้า ห่างจากตัวอำเภอ สิบสาม กิโลเมตร มีพื้นที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากร เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสาม คน เป็นชาย สามพันหกร้อยห้าสิบหก คน หญิง สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ครัวเรือน ประชากรกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ แบ่งเขตการปกครองเป็น เก้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ หนึ่ง บ้านนาทอน หมู่ที่ สอง บ้านนาเปรีย หมู่ที่ สาม บ้านช่องไทร หมู่ที่ สี่ บ้านวังตง หมู่ที่ ห้า บ้านท่าศิลา หมู่ที่ หก บ้านท่าข้ามควาย หมู่ที่ เจ็ด บ้านบารายี หมู่ที่ แปด บ้านทุ่งใหญ่ และหมู่ที่ เก้า บ้านวังเจริญราษฎร์ สภาพพื้นที่ตำบลนาทอน ประกอบด้วยเทือกเขา ที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม และที่ราบเชิงเขา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน และการทำประมงชายฝั่ง มี กศน.ตำบลนาทอน เป็นหน่วยจัดการศึกษาตลอดชีวิตชุมชน ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ บ้านวังตง ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ภายใต้การบริหารงานโดย นายอาดัม ลิงาลา ผู้อำนวยการศูนย์ กศน.อำเภอทุ่งหว้า ขับเคลื่อนงานระดับตำบล โดยนางวิชุตาเกษม ครู กศน.ตำบลนาทอน นางนิสานาถหยีปอง ครูอาสา นางสาวยุวรีรีหมีน ครูผู้สอนคนพิการ และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานตามนโยบาย กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม โดยมีผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ และพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี การจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชนตำบลนาทอน ขับเคลื่อนงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ จัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลร่วมกับคณะกรรมการ กศน.ตำบล และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน กำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน ปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับประชาชนตำบลนาทอน จำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดแปดเจ็ด ของประชากรทั้งหมด มีผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งและสอง จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์สาม ของเป้าหมายที่กำหนด งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา กลุ่มเยาวชนที่ออกกลางคัน กลุ่มผู้จบการศึกษาภาคบังคับแต่ไม่ได้เรียนต่อ และกลุ่มที่ไม่ต้องการเรียนในระบบปกติจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน โดยครูมีการคัดกรอง วิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดโปรแกรมการลงทะเบียนเรียน และเลือกวิธีเรียนที่เหมาะสมตามศักยภาพและความต้องการของผู้เรียน จัดสอนในรูปแบบออนไซต์ พบกลุ่ม รูปแบบออนแอร์ผ่าน อี ที วี และออนไลน์ผ่าน Google Classroom กลุ่ม Facebook โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา สื่อเทคโนโลยี สตูลเลิร์นเน็ต อี ที วี คิว อาร์ Code และเทคโนโลยีการสืบค้น Google Chrome YouTube และมีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่มให้เข้าถึงความรู้ โดยนำหนังสือเรียน ใบความรู้ ใบงาน แบบทดสอบ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้าน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา ผ่านกิจกรรมกีฬากศน ส่งเสริมคุณธรรมด้านการมีจิตอาสา ในค่ายอาสายุวกาชาด สร้างเกราะ สร้างภูมิคุ้มกันภัยร้ายในสังคม ผ่านกิจกรรม To be Number One และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม การใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ชิ้นงาน การถ่ายภาพ ถ่ายคลิปวิดีโอ ตัดต่อคลิปวิดีโอ และเผยแพร่ในช่อง YouTube Channel ผ่านกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาจักสานต้นคลุ้ม สู่การพัฒนาอาชีพนักศึกษา
Papi chulo, chulo,
Are you ready?
Tú quieres el, te gusta el, te traigo el.
ไม่ต้องกลัวของหายค่ะ
ส่งข้างในไปเลยค่ะ เอามือ
ถ้าหายก็คือมีคนรักค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะด้านในวุ้นใหญ่มาก
ทำให้นักศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ จากการได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดจัดนิทรรศการการเรียนรู้สู่ชุมชน รางวัลชนะเลิศการประกวดเต้นคัฟเวอร์แดนซ์ To Be Number One รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดชุดรักโลก และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาเข้าสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบแปด คน จากจำนวนนักศึกษาคาดว่าจะจบ ยี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าห้า โดยแยกเป็นกลุ่มครูผู้สอน ดังนี้ ครูวิชุตาเกษม มีนักศึกษาคาดว่าจะจบ สิบเอ็ด คน เข้าสอบ เอ็นเน็ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูยุวรีรีหมีน มีนักศึกษาคาดว่าจะจบ เจ็ด คน เข้าสอบ เอ็นเน็ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูนิสานาถหยีปอง มีนักศึกษาคาดว่าจะจบ สิบเอ็ด คน เข้าสอบ เอ็นเน็ต สิบ คน คิดเป็น เก้าสิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน จากนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า โดยแยกเป็นกลุ่มครูผู้สอนดังนี้ ครูวิชุตาเกษม รับผิดชอบนักศึกษา หกสิบสอง คน เข้าสอบปลายภาค ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าห้า ครูยุวรีรีหมีน รับผิดชอบนักศึกษา สามสิบ คน เข้าสอบ ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ และครูนิสานาถหยีปอง รับผิดชอบนักศึกษา หกสิบสาม คน เข้าสอบปลายภาค ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสอง นักศึกษากศน.ตำบลนาทอน มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาบังคับเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน เจ็ดสิบ คน จากนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชาบังคับทุกวิชา หนึ่งร้อยสามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด นักศึกษามีผลการประเมินคุณธรรมจริยธรรมในระดับดี จำนวน แปดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่แปด และมีผลการประเมินคุณธรรมในระดับดีมาก จำนวน หกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดห้าสอง ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาจบหลักสูตรจำนวน ยี่สิบแปด คน จากการติดตามผู้จบหลักสูตร นักศึกษา เก้า คนนำความรู้ไปประกอบอาชีพ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่งสี่ และนักศึกษาจำนวน สิบเก้า คน นำความรู้ไปศึกษาต่อ ในระดับม.ต้น ม.ปลาย และระดับปริญญา คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดแปดหก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวภัทธิราหมิงคลาน เป็นนักศึกษาของ กศน.ตำบลนาทอน ได้จบการศึกษาระดับม.ปลาย ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการที่ดิฉันได้เรียนรู้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉันมีองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ และมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสังคม ได้เรียนรู้และฝึกทักษะในการใช้เทคโนโลยี เช่น เรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code และจะนำความรู้ทั้งหมดไปศึกษาต่อ และรับปริญญามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอบคุณค่ะ
งานการศึกษาต่อเนื่อง มีเป้าหมายในไตรมาสหนึ่งและสอง จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยสี่ คน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดสอนหลักสูตรผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรป้องกันโควิด ให้กับกลุ่มสตรี หมู่ห้า บ้านท่าศิลา จำนวน แปด คน หลังจากจบหลักสูตร ทุกคนนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพ เพิ่มผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มสมุนไพรทักษอร จัดสอนหลักสูตร หน้ากากผ้าลายฟอสซิล ให้กับกลุ่มสตรี จำนวน เก้า คน หลังจากจบหลักสูตร ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในการตัดเย็บหน้ากากผ้า เพื่อจำหน่ายในร้านค้าชุมชน และขายออนไลน์บนเฟซบุ๊ก จัดสอนหลักสูตรการทำกระเป๋าจักสานต้นคลุ้ม ทรงกลีบกล้วยไม้รองเท้านารีขาวสตูล ให้กับกลุ่มสตรี จำนวน สิบ คน หลังจากจบหลักสูตร ผู้เรียนนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยและเป็นที่ต้องการของตลาด จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต อบรมหลักสูตรการอาบน้ำศพและการห่อหุ้มศพ ให้กับกลุ่มสตรีชาวมุสลิมบ้านบารายี จำนวน ยี่สิบสอง คน หลังจากจบหลักสูตร ผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ให้ถูกต้องตามหลักศาสนา จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน อบรมหลักสูตรการบริหารจัดการขยะรีไซเคิล ขยะเศษผ้า ให้กับเป้าหมายจำนวน สิบสาม คน หลังจากจบหลักสูตร ผู้เข้าอบรมนำความรู้ไปใช้เพิ่มมูลค่าขยะเศษผ้า สร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อบรมหลักสูตร ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โคกหนองนาโมเดล ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ห้า คน หลังจากจบหลักสูตร ผู้เข้าอบรมนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผลการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย แปดร้อยหกสิบสาม คน ดำเนินการได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ให้บริการบ้านหนังสือชุมชน หก แห่ง ให้บริการหน่วยเคลื่อนที่อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ผลจากการติดตามผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน และ กศน.ตำบล นางสาวร่มละ หมัดศิริ เคยเป็นผู้จบหลักสูตรการค้าออนไลน์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำความรู้จากการอ่านหนังสือประเภทอาหารขนมไปต่อยอดอาชีพแม่ค้าออนไลน์ Good Place Best Check In กศน.ตำบลนาทอน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน ให้บริการประชาชนอย่างเป็นมิตร และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน จัดการเรียนรู้โดยเน้นเทคโนโลยี ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นจุดเช็คอิน ด้านการส่งเสริมอาชีพสู่การค้าออนไลน์ Good Activity จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับนักศึกษา โดยการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook สตูล Learnet คิว อาร์ Code และผลงานการวิจัยชั้นเรียน พัฒนาพฤติกรรมการกล้าแสดงออกของนักศึกษาผ่านการไลฟ์ขายออนไลน์ ส่งผลให้นักศึกษา กศน.ตำบลนาทอน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออก และผลงานการวิจัยชั้นเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับสถานศึกษา กศน.ตำบลนาทอน มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้ปฏิบัติงานการศึกษาต่อเนื่องที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจักสานต้นคลุ้ม รางวัลชนะเลิศ Best Practice ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการทำผ้ามัดย้อมลายฟอสซิล มีผลงานผลิตภัณฑ์ กศน.พรีเมียมระดับภาค กระเป๋าคลุ้ม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกระเป๋าผ้าลายฟอสซิล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีศรีสตูล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลงานด้านการส่งเสริมกลุ่มบ้านปาล์มบาติก ได้รับรางวัลพระราชทานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และมีผลการดำเนินงานส่งเสริมกลุ่มจักสานต้นคลุ้ม ร่วมกับเครือข่ายในชุมชน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ แม่บ้านเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Good Partnership ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ส่งเสริม จัดการศึกษาตลอดชีวิต ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมสนับสนุนการดำเนินงาน ร่วมนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม ทำให้ กศน.ตำบลนาทอนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ Good Innovation กศน.ตำบลนาทอน จัดการศึกษาโดยเน้นพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับกลุ่มเป้าหมาย การเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook สตูล Learnet คิว อาร์ Code เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้น ทำให้นักศึกษามีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ
ส่งเสริมการขายผ่านโอ
วันนี้นะคะเด็กฝึกงานนะคะเด็กฝึกงานกศนตำบลนาทอนนะคะ
โอ ซีซีกศน. อำเภอทุ่งหว้า การไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์
ฝึกขายคลุ้มนะคะ เข้ามาช่วยอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยนะ
สินค้าทำให้กลุ่มอาชีพมียอดขายเพิ่มมากขึ้น มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ลิงก์ข้อมูลคลังความรู้ภูมิปัญญา ข้อมูลข่าวสารน่ารู้ ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น แนวทางในการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ เป็นคลังความรู้ผ่านช่อง YouTube Channel กศน.ตำบลนาทอน ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และการเข้าถึงความรู้ของประชาชนตำบลนาทอน ขอบคุณค่ะ